สวัสดีค่ะทุกคนค่ะใครเข้ามาแล้วรอบนี้แจ้งเตือนแล้วจ้า รอบนี้แจ้งเตือนแล้วเครื่องเจขึ้นแล้วนะคะขึ้นแจ้งเตือนแล้วนะคะทุกคนค่ะอ่ะทุกคนค่ะใครเข้ามาแล้วนะคะทุกคน ใครเข้ามาแล้วนะคะฝากกดไลค์ไอ้ฝากกดหัวใจขึ้นมาให้เจหน่อยแล้วฝากเม้นทักทายขึ้นมาค่ะ วันนี้ปิงปองปู่นะปิงปองปู่รัฐบาลไทยต้องปัง ปิงปองปู่รัฐบาลไทยต้องปังวันนี้ทุกคน ขอบคุณค่ะเออทุกคนช่วยกันแชร์โอ้ยขอบคุณคุณพี่ อ่ะทุกคนค่ะใครเข้ามาแล้ววันเนี้ย วันนี้เหตุผลที่ใส่สีแดงมาเพราะวันนี้วันพฤหัส สีแดงเป็นสีนำโชคสีแดงเป็นสีรับทรัพย์รับเงินรับทองเพราะฉะนั้นวันนี้เจเลือกใส่ สีแดงคือสีมงคลประจำวันพฤหัสมาในการนั่งไลฟ์สดวันนี้นะคะทุกคนขาขอเลือกสีแดงนะวันนี้นะ อ่ะทุกคนเร็วๆวันนี้อ๋อทำไมวันนี้เจ ทำไมวันนี้เจน่ารักจังขอบคุณค่ะรัฐบาลไทยงวดนี้ขอเถอะ เพราะวันนี้เจไปบนมาแล้วนะทุกคนขาวันนี้ไปที่วัดมาเลย วันนี้ไปที่วัดมาเลย เออเจ๊สวยแซ่บแต่แอบหวานนิดๆค่ะเจ๊อืม สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะทุกคนค่ะใครเข้ามาแล้วฝากกดหัวใจขึ้นมาให้เจ๊หน่อย กดหัวใจขึ้นมาแล้วฝากกดแชร์คนละหนึ่งแชร์ลงหน้าเฟซเปิดสาธารณะวันนี้ใส่สีแดงนะคะอ่าเดี๋ยวจะบอกอีกรอบนึงว่ารัฐบาลไทยออกวันอังคารให้ใส่สีอะไรเดี๋ยวรอเข้ามาพร้อมๆกันก่อนแล้วเจ๊จะแจ้งอีกรอบนึงพร้อมกันทีเดียวนะแต่วันพฤหัสวันนี้เจ๊ต้องใส่สีแดงมาปล่อยแนวทางนะทุกคนค่ะเพราะว่า เพราะวันพฤหัสสีนำโชคจะเป็นสีแดงนะคะเกี่ยวกับด้านการเงินโชคลาภ วันนี้เจ๊สดใสมากงวดนี้ต้องปังอุ้ยสาธุคุณพี่คุณแม่ ขอหัวใจเป็นกำลังใจใครเข้ามาแล้วฝากกดหัวใจขึ้นมาให้เจ๊หน่อยนะ ฝากกดหัวใจฝากกดแชร์ให้เจ๊หน่อยนะคะทุกคนค่ะรัฐบาลไทยวันนี้ เออ ฝันด้วยฝันด้วยทุกคนวันนี้เจ๊ฝัน เมื่อเช้าเมื่อเช้าฝันทะเบียนรถแล้วทะเบียนรถเจ๊ออกบ่อยมากเลยนะ งวดนี้ต้องมาแล้วไหมอะทะเบียนรถ งวดนี้ต้องมาแล้วไหมคะทะเบียนรถ สวยดูมีราศีจังเลยค่ะ ห้าเท่ากับสอง สามแปดแปดสาม สามห้าห้าสาม แปดห้าห้าแปด สามแปดห้า สามแปดสอง อุ๊ยตายแล้วฉันตีซะแหวนฉันถลอกหมดแล้วมั้งเนี่ย แหวนเพชรฉันเพิ่งสั่งทำมาด้วย อุ้ยวันนี้แปลกๆยิ้มแบบดีอกดีใจแก้มปีเลยอ่ะ ยิ้มแบบ อือหือยิ้มแบบหยุดยิ้มไม่ได้ทุกคนเรื่องจริง จะกั้นยิ้มก็แบบ ก็กั้นไม่ได้อ่ะ ตัวสุดท้ายได้เลขห้า ห้าเท่ากับสองปิงปองรัฐบาลไทยงวดประจำวันที่สิบหก สิงหาคม เลขที่ออก สามแปดห้า สามแปดจุกจุก สามแปดจุกจุกล้านคูณล้าน สามแปดสามห้า แปดห้า วิแล้วเอ้า ตรงกับรัฐบาลไทยเม็ดเดียวด้วยนะ มีสองตัวตรงกับรัฐบาลไทยเม็ดเดียว แล้วก็มีตรงกับเลขทะเบียนรถเจ๊พูดแค่นี้เลย มีตรงกับรัฐบาลไทยเม็ดเดียวแล้วก็มีตรงกับ ทะเบียนรถ สามแปดห้าใช่ไหม ทุกคนเตรียมแคปนะคะ แล้วเดี๋ยวเจ๊จะให้เลขทะเบียนรถน้องเมื่อเช้าฝัน มีตรงกับทะเบียนรถค่ะ เดี๋ยวตีเลขให้แป๊บหนึ่ง ทุกคนขาใครแคปแล้วกดหนึ่งให้เจ๊หน่อยแคปไว้เป็นพยานให้หน่อยว่าจับได้เลขนี้นะทุกคน จับได้เลขนี้ค่ะสามแปดห้า สามแปดแปดสาม แปดห้าห้าแปดแล้วก็สามห้าห้าสามรัฐบาลไทยงวดนี้ อ่ะ แคปแล้วกดหนึ่งให้หน่อยค่ะ โอเคเรียบร้อยนะคะสามแปดห้า ใครที่ออกแล้วนะเธอจะพลาดมากเพราะเดี๋ยวถ้าฉันลบไลฟ์สดขึ้นมาเธอก็จะไม่ได้เลขเม็ดเดียวรัฐบาลไทยนะ แป๊บหนึ่งเจ๊ตีเลขแล้วนะคะเดี๋ยวเจ๊ปักหมุดให้นะ สามแปดห้า สามแปดสอง สามสามห้า แปดแปดห้า สามสามสอง แปดแปดสองฟันสามแปด สามห้าแปดห้ากันเบิ้ลสามสามแปดแปด สามสองแล้วก็แปดสองค่ะ เดี๋ยวปักหมุดให้ เดี๋ยวปักนะคะมันเคยออกตัวที่เจ๊ตัดออกนะทุกคนเพราะฉะนั้นนะ ถ้าเลขสามตัวมันเยอะ ชอบตัวไหนเป็นพิเศษก็ซื้อตัวนั้นนะคะทุกคนขาไม่ชอบตัวไหนก็ไม่ต้องซื้อนะเป็นทางเลือกนะคะทุกคนขาแคปค่ะ ชอบตัวไหนซื้อตัวนั้น แคปแล้วกดหนึ่ง ชอบตัวไหนซื้อตัวนั้นนะเพราะไม่กล้าตัดออกเพราะว่าเคยตัดแล้วมันดันออกสามตัว แคปแล้วกดหนึ่งค่ะ เดี๋ยวเจ๊จะบอกเจ๊ชอบตัวไหน ทุกคนขา สามเก้าห้าอย่าลืมนะ สามเก้าห้าอย่าลืมสามหกห้า สี่หกสามอย่าลืมสี่เก้าสามทุกคนดูดีๆนะ ทุกคนดีดูดีๆนะ เจ๊ทำเลขหกไว้ให้เห็นไหม สาม เก้าห้า อย่าลืมสามหกห้า สี่หก สี่หกสาม อย่าลืมสี่เก้าสาม เห็นไหม เห็นไหม จะมีเลขกลับหัวอยู่แค่สองหางนี้นอกนั้นไม่มีหกนะคะจะมีหกแค่นี้เลย จะมีนี่ค่ะสามเก้าห้า ฟัง ฟังนะ ถ้าไม่ฟังก็จะไม่ถูกเหมือนงวดที่แล้วที่เจให้ห้าหกสี่แล้วออกดันออกห้าเก้าสี่เพราะฉะนั้นเวลานั้นต้องฟัง สามเก้าห้า อย่าลืมสามหกห้า สี่หกสาม อย่าลืม สี่เก้าสามเพราะงวดที่แล้วเจ๊ให้ห้าหกสี่ มันกลับหัวออกห้าเก้าสี่ ถ้าไม่ฟังก็คือจะไม่ถูกนะ ถ้าไม่ฟังก็คือจะไม่ถูก ถ้าไม่ฟังก็คือจะไม่ถูกนะ ถ้าไม่ฟังก็จะไม่ถูกค่ะ ถ้าไม่ฟังก็คือจะไม่ถูกนะ สามเก้าห้า สามหกห้าตัวเนี้ยชอบมากสามเก้าห้า สามหกห้าเนี่ยเล่นหนัก นะคะแล้วก็มาสี่หกสาม สี่เก้าสาม รัฐบาลอ่าอ่าปากฉันไปไหนละ รัฐบาลไทยงวดนี้นะคะทุกคนขาเจ๊ขอฟันที่ เจ๊ขอชอบสามเก้า เก้าสาม สามหก หกสาม ชอบมากสามเก้า เก้าสาม สามหก หกสามชอบมากแปดสาม สามแปด สามเจ็ด เจ็ดสามแล้วก็สามสอง สองสามที่ชอบมากๆจะมีสี่หางนี้ สี่หางนี้ที่ชอบมากๆนะ ส่วนรัฐบาลไทยที่เจ๊ชอบก็จะมีตามนี้ที่เจ๊ชอบมากๆก็จะมีตามนี้เลยค่ะที่เจ๊วงแดงไว้เนี่ย เนี่ย ห้าเก้าห้าอ่าสาม สามเก้าห้าเจ๊ชอบมากตัวเนี้ยเจ๊เลยจับมาไว้อยู่ข้างล่างเขียนเป็นตัวใหญ่ๆให้ลูกเพจจะได้ไปกลับหัวกันด้วยนะ สามเก้าห้าสามหกห้า สี่หกสามสี่เก้าสาม บอกเลยว่างวดเนี้ยหนักใจไม่กล้าตัดเลขไหนออกกลัวตัดแล้วมันมาทุกคนกลัวตัดแล้วถ้ามันมาขึ้นมาเอาซวยเจ๊อีกเจ๊ก็อะไปเลือกกันใครชอบเลขไหนก็ไปเล่นเลขนั้นส่วนตัวเจ๊เจ๊ก็ชอบเนี่ยก็ชอบอะทุกคนก็เนี่ยชอบสามศูนย์ห้าสามเอออุ้ยสามห้าแปดตรงกับเลขปิงปองนี่ว่า อุ้ยตายแล้วฉันเออแล้วก็มีสามห้าแปดห้าเจ็ดศูนย์ สามแปดสามศูนย์แปดแล้วก็ศูนย์สามเจ็ดนี้ได้มาจาก พระแม่ พระแม่รัศมีให้ศูนย์สามเจ็ด พระแม่รัศมีเจ๊ขอเมื่อวันพระที่แล้วแม่ให้มาศูนย์สามเจ็ด เออว่ะ ใช่ทุกคนจริงด้วยอ่ะเจ๊ก็เพิ่งดูนะเนี่ยว่ามีตรงกับเลขปิงปองเออมีตรงกับเลขปิงปอง อ่ะ ปากฉันหายอีกแล้ว พระแม่ให้ศูนย์สามเจ็ด พระแม่ให้ศูนย์สามเจ็ด พระแม่รัศมีเนี่ย พระแม่ให้ศูนย์สามเจ็ดที่เจ๊ขอเมื่อวันพระที่แล้ว เจ๊ก็เลยเอามาจับลงให้ด้วย ใครชอบเลขไหนซื้อเลขนั้นเลยทุกคนแต่ส่วนตัวเจ๊ชอบมากที่สุดคือเลขสามเก้า สามเก้าสามหกชอบจุกๆชอบมากชอบสามเก้า แล้วก็ชอบสามแปด สามสองสามเจ็ด เนี่ยชอบสี่หางเนี่ยถ้าเจ๊ชอบมากก็จะชอบสี่หางนี้ นะคะแต่ก็ซื้อทุกตัวแหละแต่ซื้อเยอะหน่อยก็จะเป็นเลขเนี้ยแหละทุกคน นี่นะ ชัดเจนแล้วนะทุกคนอ่ะ ชัดเจนแล้วนะทุกคนค่ะเจ๊บอกแล้วนะ อย่าลืมนะ สามเก้าห้าสามหกห้า สี่หก สี่หกสาม สี่หกสามสี่เก้าสาม นะเพราะว่าเลขหกกับเลขเก้าจะมีอยู่แค่สองหางนี้แหละนอกนั้นไม่มี โอเคนะทุกคน ส่วนทะเบียนรถให้ไปแล้วเลขปิงปองสามแปดห้าเออ เลขตายหาแล้วเลขคล้ายๆกันหมดเลยอะ ทะเบียนรถเลขปิงปองใบแนวทางคล้ายกัน คล้ายกันหมดเลยอะ เลขตรงกันหมดเลยเนาะทุกคนเนาะอาใครเพิ่งเข้ามาฝากกดหัวใจขึ้นมาให้เจ๊หน่อยนะคะทุกคนค่ะ ฝากกดติดตามเพจไว้ด้วยนะสำหรับลูกเพจใหม่ นี่นะ